สวัสดีครับผม SC นะครับเก่งครับอีซูเฮียบหงวนมิลเลอร์นะครับสาขาสี่แยกบ้านจันทร์นะครับวันนี้เราจะพามาดูอีซูนะครับ Highlander 4 ประตูนะครับเครื่อง 2.2 ใหม่นะครับในรุ่นนี้นะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่อง 2.2 นะครับตัวใหม่นะครับ163 แรงม้านะครับขับแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับในรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์นะครับ8 speed นะครับ Liftonic นะครับแบบเกียร์8 speed นะครับรุ่นนี้นะครับครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะมีนะครับ overdrive นะครับเกียร์ 7 กับเกียร์ 8 นะครับผมนะครับในรุ่นนี้นะครับทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับครับครับส่วนในเรื่องเครื่องยนต์ของเรานะครับก็จะเป็นรหัสนะครับ RZ4 FTC นะครับรุ่นใหม่นะครับตัวนี้นะครับหัวฉีดใหม่นะครับระบบแรงดันนะครับ ของ ปั๊มนะครับที่ไปฉีดที่หัวฉีดเป็นแรงดันนะครับ200นะครับ50 เมกะปาคานะครับในรุ่นนี้นะครับทำให้การจุดระเบิดนะครับ มีประสิทธิภาพได้มากนะครับแล้วทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งครับการปรับปรุงของเครื่องยนต์แล้วก็จะ ทำให้มีระบบ กักน้ำมันเครื่องนะครับทำให้เวลาการสตาร์ทนะครับขึ้นมาเลยสามารถหล่อลื่นได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้เครื่องร้อนนะครับสามารถขับได้เลยนะครับลดการสึกหรอนะครับในรุ่นนี้นะครับผม ครับ ดูได้เลยครับ4ประตูนะครับของเรานะครับทั้งมีรุ่นเกียร์ L นะครับมีเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ก็จะเป็น8 speed นะครับ รุ่นนี้นะครับประหยัดน้ำมันได้ขึ้นการขับขี่ ของระบบ เครื่องยนต์หรือระบบเกียร์นะครับตัวนี้จะ smooth มากนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับในรุ่นนี้นะครับ ครับดูด้านท้ายนะครับก็จะมีสัญลักษณ์นะครับของ Isuzu 2.2 DDI Max Force นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ สวยงามนะครับ รุ่น L ของเราก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ ดูด้านข้างนะครับนี่ครับก็เป็น ตัวนี้จะประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกจากตัวเดิมครับอีก 10% นะครับ จากรหัสเดิมนะครับ ในตัวรุ่นนี้ เห็นไหมครับรุ่นนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก 10% เลยนะครับผมครับ ความแรงนะครับตัวนี้ก็163แรงจากตัวเดิม150แรงม้านะครับ ความเร็วนะครับการออกตัวครับแรงขึ้นออกตัวแรงขึ้นอีก 56% นะครับ ตัวนี้แรงฉุดลากนะครับ400นิวตันเมตรนะครับแรงฉุดลากครับการออกตัวได้ดีนะครับ ยังไงครับก็ขอ ให้ลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อนะครับเบอร์ 0899409919 นะครับ เก่งนะครับยังไงก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ
ไป เดี๋ยวส่งให้ไอ้แล้ว